เรื่องผีหัวขาดห้องพักหลอน ทุกสถานที่จะมีเรื่องเล่าต่างๆ มากมาย ที่หมู่บ้านของผมก็มีเหมือนกัน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ผมฟังเมื่อตอนเด็กๆ หมู่บ้านของผมอยู่ในจังหวัดเล็ก ๆ จังหวัดในแถบอีสานตอนบน ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ตอนผมอายุได้หนึ่งปี ก่อนหน้านี้พ่อและแม่ผมอยู่ที่กทม เนื่องจากมีเรื่องเศร้า ป้าและลุงของผมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน ย่าจึงอยากให้มีคนมาเฝ้าบ้าน และเลี้ยงพี่ชายที่เป็นลูกลุงกับป้าสองคนที่กำพร้าทั้งพ่อและแม่พร้อมกัน อาของผมมาไม่ได้ เนื่องจากต้องรักษาเท้าที่โดนไฟลวกเป็นแผลหนักจากการทำงาน พ่อกับแม่จึงต้องลาออกจากงาน หอบผมมาอยู่ที่อีสานบ้านเกิดของพ่อ บ้านป้าผมซึ่งตอนนี้เป็นบ้านผมไปแล้ว เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ขึ้นบันไดไปจะเป็นชานพัก ชั้นนี้มีห้องครัว ขึ้นไปอีกพักหนึ่งจะเป็นชานบ้าน ขวามือมีห้องสองห้อง บ้านทำแบบง่ายๆ ตอนเด็กๆผมจะมีรถช้างเอาขึ้นไปเล่นบนบ้าน เมื่อเราอยู่อีกฝั่งของบ้าน รถมันจะวิ่งไปได้เองถึงกลางชาน เนื่องจากชานบ้านโค้ง แม่บอกว่าตอนป้ากับลุงเสียก็เอาศพขึ้นมาไว้บนบ้าน ชาวบ้านแถบอีสานก่อนจะเอาศพไปป่าช้า จะนำศพไว้ที่บ้านเพื่อจัดงานก่อน บ้านของย่าทุกคนจะอยู่ในรั้วเดียวกัน ที่บ้านย่าเป็นศูนย์กลางของครอบครัว หลังบ้านผมเป็นทางดินสายเล็กๆ เป็นทางที่คนเอาไว้เดินไปทุ่งนา ไปตักน้ำที่บ่อท้ายหมู่บ้าน บ้านผมจะอยู่เป็นหลังสุดท้ายของซอยถนนสายนี้ ทางดินทรายนี้เวลาฝนตกหนัก มันจะกลายเป็นทางน้ำเล็กๆ ไหลลงห้วยที่อยู่สุดทางทราย คนโบราณเชื่อว่าทางน้ำไหลแบบนี้เป็นทางของวิญญาณ ตรงข้ามหลังบ้านผมเป็นป่าไผ่ใหญ่มาก ถัดจากป่าไผ่นี้ไปเป็นที่ที่คนเอาไม้ไปเผาถ่าน เรื่องแรกที่แม่ผมเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของเตาเผาถ่านนี่แหละครับ ย่าของผมก็เผาถ่านไว้ที่นี่เหมือนกัน ทุกวันท่านก็จะไปดูเตาเผาถ่านท่านทุกวัน วันนั้นย่าไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด กว่าจะกลับก็มืดแล้ว แต่ต้องไปดูเตาเผาถ่าน เพราะถ้าแกลบที่หลบเตาเผาถ่านน้อยไป จะทำให้ไฟลุกแรง และไหม้ไม้หมดจนไม่ได้ถ่าน เวลาตอนนั้นก็น่าจะประมาณสามทุ่มกว่าๆ สมัยก่อนทางเส้นนี้มันจะมืดมากๆ ไฟข้างทางก็ยังไม่มี ย่าก็ถือไฟฉายของท่านเดินไปดูเตาถ่าน พอย่าเดินผ่านกอไผ่ไป ก็เห็นมีคนเดินนำหน้าอยู่ ย่าก็คิดว่าดีจริง มีเพื่อนไปดูเตาถ่านด้วยกัน เพราะตรงนี้จะมีอยู่หกเจ็ดเตา ย่าก็เลยเรียกให้คนคนนั้นรอหน่อย เดินไปพร้อมกัน พอเดินเข้าไปใกล้จะถึงตัวคนคนนั้น ย่าเห็นเป็นร่างดำทะมึน แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุด คือร่างนั้นไม่มีหัว มันมีแต่คอ ซึ่งย่าตอนนั้นอายุก็หกสิบกว่าๆวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ถึงกับต้องเป็นไข้หัวโกรนผมร่วงทั้งหัวเป็นอาทิตย์ จนเกือบเกือบปีกว่า ผมของย่าถึงจะขึ้นเต็มหัวตามเดิม อีกเรื่องกับเตาเผาถ่านนี้ ข้างเตาเผาถ่านมีป่ากล้วย วันนี้แม่ผมจะทำหมกปลีกล้วย พ่อเลยต้องไปตัดปลีมาให้ ตอนนั้นห้าโมงเย็น ช่วงหน้าหนาวมันก็เริ่มจะโผล่เพลมืดแล้ว พ่อไปตัดปลีกล้วย ก็เปิดหาไปเรื่อยๆ ซึ่งต้นกล้วยไม่สูงมาก พ่อหาหาไปก็เห็นคนยืนหันหลังให้ คนคนนั้นเดินลึกเข้าไปในป่ากล้วย พ่อก็ไม่สนใจ เปิดหาปลีกล้วย แล้วก็ตัดใบตองไปให้แม่ด้วย พอพ่อจะตัดใบตองกล้วย ก็เห็นคนยืนหันหลังให้ แต่เห็นช่วงกลางหลังถึงเท้า เพราะใบกล้วยบัง พ่อก็เลยเปิดใบกล้วยว่าจะเรียก พอเปิดใบกล้วยออก พ่อก็เห็นคนคนนั้นยืนอยู่ แต่เขาไม่มีหัว พ่อไม่รออะไรทั้งสิ้น รีบวิ่งป่าราบออกมาจากป่ากล้วย กลับบ้านมาเล่าให้แม่ฟัง ปัจจุบันนี้ห้วยนั้นได้กลายเป็นคลองชลประทาน ทางทรายกลายเป็นทางคอนกรีต กอไผ่มีคนมาไถออกแล้วปลูกบ้าน และเตาถ่านนั้นลุงผมอีกคนไปไถออกแล้วปลูกบ้าน ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แปลกๆอีกตั้งแต่ขุดคลอง และเริ่มมีคนเข้ามาอยู่แถวๆนี้มากขึ้น น้องผมเกิดได้สองปี พ่อผมก็กลับจากไต้หวันมาอยู่บ้านอย่างถาวร ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อผมไปทำงานไต้หวัน กลับมาพักปีละสิบห้าวัน ช่วงหน้านาก็ไปทำนา น้องของผมก็เล่นอยู่ในนา พ่อไถนา แม่เลี้ยงวัว กับผมกว่าจะมาถึงก็เกือบเที่ยง รถไถที่พ่อไถนาอยู่ก็เหวี่ยงหลุดออกจากมือพ่อ รถวิ่งตรงเข้าไปหาน้องผมที่นั่งเล่นโคลนอยู่แถวแถวคันนา แต่พอจะถึงรถไถนั้นก็หักเลี้ยวแล้วก็ชนคันนา พ่อรีบวิ่งเข้าไปดับเครื่อง แล้วพาน้องผมขึ้นไปบนเถียงนา ตอนนั้นผมกับแม่ก็เห็นเหตุการณ์ แม่ร้องแทบเป็นลม ซึ่งเวลาหน้านาพวกเราจะมานอนที่นา คืนนั้นพ่อฝัน พ่อผมฝันว่ามีผู้หญิงสองคนมาหาที่นา มาร้องเรียกไอ้ทิศไอ้ทิศอยู่ข้างนอกเถียง ในฝันพ่อผมก็ลงไปดู จำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นผู้หญิงสองคน นุ่งโจงกระเบนสีดำ ส่วนอกนุ่งตะเบงมาน สีน้ำตาลเข้ม คนหนึ่งผอมมาก คนหนึ่งอ้วน มาคุยด้วย อ้าย อ้ายไปเล่นเฮือนน้องบ่ บ่อยู่นำกัน พ่อผมถามว่าเป็นใครมาจากไหน เขาบอกว่าอยู่โศกตรงหน้านานี่เอง ผมต้องขอเล่าให้ฟังก่อนว่า โศกตรงนั้นเป็นโศกข้างทางใหญ่ เรียกว่าโศกสะเบง ได้ชื่อนี้มาจากเนื่องด้วยแม่บอกว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเครื่องตกโศก ชื่อเบ่ง คนเรียกติดปากว่าโศกเบ่ง จนยังไงไม่รู้กลายเป็นโศกสะเบง ตั้งแต่ผมเด็กจนโตก็มีคนรถตกตายเรื่อยเปื่อย สองสามศพ เป็นผู้ชายทั้งหมด ทำนาอยู่ได้ยินเสียงเบรกลากล้อก็มี ถ้าเราเดินลงโศกนี้ไป เดินเข้าไปประมาณกิโลกว่า ผ่านป่าเข้าไป จะถึงป่าช้า กองฟอนเผาผี พื้นที่ป่าสาธารณะนี้ใหญ่พอสมควร กลับมาที่เรื่องของเรา เธอบอกว่ามาจากหมู่บ้านตรงโศก พ่อบอกว่ามีลูกมีเมียแล้ว คนผอมบอกว่า บักน้อยๆนั่นตี้ ข่อยมักเด้ ข่อยยังหยอกมันอยู่ รถไถแม่นข่อยนี่ล่ะ เฮ็ดข่อยแค่หยอกบ่ได้เฮ็ดหยัดอย่างหลาย ในฝันพ่อได้ยินก็โมโห ไล่ทั้งสองไป พอพ่อออกไปไล่ พ่อก็เหมือนเห็นเงาดำทะมึนตรงต้นบกใหญ่ จากนั้นทั้งสองก็วิ่งหายไป ตื่นมาตอนเช้าพ่อก็เล่าให้แม่ฟัง แค่นั้นละ่ะ แม่จับได้รถมอเตอร์ไซค์ขับพร้อมมีอีโต้ ถึงโศกเข้าไปฟันต้นไม้ตะเกีย แม่ผมเป็นคนใจนักเลง นิสัยเหมือนผู้ชาย เสียงดัง และปากร้ายเป็นที่สุด ผมก็ได้เลื่อนแม่มาเต็มๆ แม่ทั้งตัดทั้งด่า สิมาเอาผัวกูตี้ป่าทิโถ กล้าดีจังไดมาเฮ็ดลูกกู ความจริงด่าแรงกว่านี้นะครับ พอกลับไปก็ไปบุกพ่อว่า ถ้าคนพวกนั้นสวยก็คงตายหาไปแล้ว แล้วก็พากันขนของกลับบ้านไปนอนบ้าน แม่ก็ไปเลี้ยงวัวปกติ ในป่านั้นก็ไป คืนหนึ่งวันบุญกฐินของหมู่บ้าน แม่ฝันว่ามีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งมาหา เป็นคนแก่ หน้าตาสะอาดน่านับถือ บอกว่าเป็นนายหมู่บ้านใกล้เช้า จะพาไปเที่ยวหมู่บ้าน พอดีที่หมู่บ้านมีงานบุญ หมู่บ้านที่แม่ไปนั้น บุญมีการจัดงานดูคึกคัก ตาท่านหนึ่งบอกแม่ว่า พวกเขาเป็นนายที่นี่ หมู่บ้านนี้มีแต่แม่ไม้ เราดูแลอยู่ ที่พามาเพราะอยากขอโทษที่ลูกบ้านไปทำให้เดือดร้อน แต่พวกเขาไม่กล้าแล้วล่ะ พวกเขากลัวลูกมาด่าวันนั้น เวลาที่ลูกเลี้ยงวัว พอได้ยินเสียงพวกเขาก็หลบ แล้วแม่บอกว่า หมู่บ้านนี้มีบ้านเรือนไม่ต่างจากหมู่บ้านปกติ แต่ดูโบราณกว่า คนในหมู่บ้านแต่งตัวดูสมัยเก่า พอใกล้สว่างท่านทั้งสองก็พามาส่ง แล้วก็บอกเลขไว้สองตัว ไม่น่าเชื่อ เลขในความฝันของแม่มันถูกจริง ๆ คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันว่า ในป่าโศกนั้นเป็นหมู่บ้านแม่ไม้ ไม่เห็นหรือคนตายมีแต่ผู้ชาย เรื่องที่ผมเล่านี้ขึ้นอยู่กับผู้อ่านจะใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อสิ่งที่แม่เล่าครับ